เข้าใหม่ไมล์น้อยมากกับรถเก๋งดีไซน์สปอร์ตขวัญใจวัยรุ่นและได้สีหายาก ใครที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบิว Thorauto นะคะ และบิวนะคะอยู่ที่บริษัท Thorauto สาขา สอง ค่ะ อยู่กับเจ้าคันนี้เลย เป็น Honda Civic นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ได้โฉม เอฟ ซี โฉมยอดนิยมเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆ และเราตั้งราคาดีด้วยนะคะ สภาพที่พี่เห็นอยู่ตอนนี้คือยังไม่ได้เก็บงานแต่อย่างใดนะคะ ทั้งภายในและภายนอก บอกเลยว่าได้รถสวยรถดีแน่นอน เดี๋ยวบิวจะพาไปดูค่ะ รายละเอียดรอบๆตัวรถแล้วก็ภายในตัวรถกัน เริ่มกันจากด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟ daytime เป็น แอล อี ดี กระจังหน้าได้เป็นโครเมียมนะคะ มีไฟสปอตไลท์มาให้ด้วย ได้ล้อแม็กอลอยแท้จากโรงงานค่ะ และพิเศษได้ยางโยโกฮาม่าปี ยี่สิบสี่ ทั้ง สี่ เส้นเลย มีไฟเลี้ยวกระจกข้างมาให้มาพร้อมกับ Honda Lane Watch เลยนะคะ ติดฟิล์ม สาม เอ็น มาแล้วรอบคันมือจับเป็น Smart Entry นะคะ ภายในกว้างขวางนั่งสบายมากๆนะคะ ตามสไตล์ Civic เลย ได้สีดำตัดสีเบจนะคะ สภาพเบาะคือยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ แต่เบาะไม่มีขาดไม่มียับเลย ด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายเบาะไม่ขาดไม่ยับเช่นเดียวกันเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะของเขาเป็น แอล อี ดี สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ดีไซน์แบบบูมแมลงเลยนะคะ ดีไซน์สวยมากๆ และมีเซ็นเซอร์ถอยให้ สอง จุดด้วย กล้องถอยเราก็มีมาให้พร้อมนะคะ และคันนี้นะคะสามารถเปิดด้านหลังได้จากรีโมทเลยนะ แบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะนะคะ โครงสร้างเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนหนักมาแน่นอน ได้มาพร้อมกับถาดรองไปด้วยนะคะ อุปกรณ์เรามีให้พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงนะคะ มีไปให้พร้อมเลย ตัวถังเดิมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีมานะคะ สำหรับคันนี้นะคะเราตั้งขายเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้นะคะเครดิตดีผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเลยนะ เดี๋ยววิวจะพาไปดูภายในนะคะ ว่าได้ออปชั่นอะไรไปบ้างนะคะ คันนี้นะคะสิ่งที่พี่จะได้ไปนะคะ จะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ สามารถเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม Start ได้เลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้และมี Adaptive Cruise Control ให้ด้วยนะคะ Airbag มีให้รอบคันเลยค่ะ ปลอดภัยแน่นอน และมาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เบรกโฮเบรกมือนะคะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ เบาะนะคะ ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะสำหรับเบาะ คนขับนะคะ และสำหรับคันนี้นะพิเศษเลยนะคะ ได้เลขไมล์ไปที่ ห้าหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเลยนะคะ เดี๋ยวบิวจะพาไปดูห้องเครื่องกันนะคะ ว่ารถเข้าใหม่ของเราเนี้ยห้องเครื่องจะสภาพเป็นแบบไหนนะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าเครื่องยนต์เดิมแท้แน่นอนนะคะ ฝากระโปรงไม่มีโดนถอดนะคะ ฝาเดิมแท้จากโรงงานแผ่นป้ายมอกติดอยู่ชัดเจนเลยนะคะ และเบ้าโช้คก็สมบูรณ์นะคะน็อตไม่เคยโดนไขน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็ไม่เคยโดนไขไม่มีการชนหนักมาแน่นอน น็อตห้องเครื่องไม่เคยโดนเปิดนะคะไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่าการชนยับชนหนักมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับคันนี้นะคะใครที่กำลังมองหาอยู่วิวย้ำอีกทีนะคะกับเจ้า Honda Civic นะคะเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ตัว อี แอล ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ไมล์แค่ ห้าหมื่นห้าพัน โลเราตั้งขายเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเครดิตดีจัดยอดได้เต็มนะคะผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยและใครที่จองผ่านช่องทางนี้นะคะ เรามีแถมให้นะคะไม่ว่าจะเป็นพรมไดมอนด์คัทรอบคันหรือว่าจะเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะเราให้ไปเลยฟรีๆและก่อนจากกันวันนี้นะคะบิวฝากกดไลค์กดแชร์ให้บิวด้วยนะคะและถ้าบิวมีรถดีๆสวยๆบิวจะมานำเสนอให้พี่ๆดูกันอีกนะคะวันนี้บิวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ